สวัสดีค่ะ พี่เอ๋จากกรุงไทยแอกซ่านะคะ มีบางท่านสงสัยมาค่ะว่า ถ้าเป็นตัวแทนประกันชีวิต บริษัทจะกดดันเป้าหมายกดดันผลงานไหมคะ ตอบเลยนะคะว่าไม่ได้กดดันค่ะ อาชีพของเราเป็นอาชีพอิสระนะคะทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย แต่น้อยนอนค่ะว่าถ้าเราจะเป็นตัวแทนหรือเป็นผู้บริหารประกันเนี่ยเราควรจะมีอะไรเป็นเครื่องการันตีว่าเราเป็นตัวแทนมืออาชีพ เป็นตัวแทนคุณภาพนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ภาพด้านหลังก็จะเป็นภาพของพี่เอ๋นะคะที่ได้รับรางวัลคุณวุฒิกาม่านะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีว่าเราเป็นผู้บริหารตัวแทนที่มีคุณภาพมีผลผลิตตามที่ทางกาม่าได้กำหนดไว้ ตัวแทนเองมีหลากหลายคุณวุฒินะคะที่เป็นเครื่องการันตีในการทำงานอย่างมืออาชีพ เดี๋ยวพี่เอ๋จะมาเล่าให้ฟังนะคะในคลิปต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิ MDRT หรือคุณวุฒิ TNQA และคุณวุฒิอื่นๆ ภายในบริษัทอีกเยอะแยะมากมายนะคะ